โอเคโอเคดีมาก เป็นเท่าไหร่คะ
นี่เบียร์ มาจ๋าโอเคอ่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่งร้อยสี่สิบกับแปดสิบเท่าไหร่วะ
ร้อยสี่สิบกับแปดสิบ
อืมร้อยยี่เออสองร้อย
สองร้อยยี่ สองร้อยยี่สองร้อยยี่สิบ
เออ นั่นแหละ
หมดแล้วใช่ไหมข้างล่างข้างหลัง
ร้านเจ๊เบียร์คนละยำครับทำไม
ไปพี่เอกไปซื้อแป๊บนึง
หอยหอยไม่แดงวันนี้เจ๊ลวกแดงๆหน่อยก็ดีสวย
เจ๊น้ำเชื่อม
แซ่บด้วย
พี่โจนี่ไม่ใช่คนดีนะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าแวะก่อนได้จ้า
ไม่ใช่ ถ้าถ้าถ้าหอยแดงมันจะ
ได้ค่ะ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 
ดูดี
อะมันแปดสองยี่ทอนแปด
ได้ค่ะลูกค้า
มาจากไหนมาจากประจวบเหรอครับ
ไม่ใช่ทีแรกอยู่ ดูที่เชียงใหม่นั่นแหละ
จับฉลากอะไรสักอย่าง
อ๋ออยู่เชียงใหม่
แล้วมาทำงานเขาบอกว่าเออไม่ได้ไปหรอกประจวบอ่ะก็เลยมาที่นี่
อืม
เห็นที่นี่ปุ๊บเอา
พี่โจปิดน้ำหน่อยค่ะ
ครับ
หลายอย่างเลย
ไปตลาดซิตี้ไงเป็นโมกอะไร อ๋อ ไปซื้อน้ำปลา
ทุกทุกวันนั่งดูแต่ของเขาเนี่ยแหละ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปติดตามแล้วพี่ยอดติดตามเขาเยอะแล้วไปติดตามพี่หมีแทนเถอะเชื่อหนู
ใช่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 มีอยู่สองคน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ติดตามผมนั่นแหละดีแล้วกล้องผมชัดนะของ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 มันนะไม่ชัดหรอกกล้องนะ
ของมันนะไม่ใช่ปะ
โอ้โหโน้ตแปดนะเจ๊
ของกูรถแบน
ของพี่โจนี่ต้องซื้อตะไคร้ไปที่บ้านเลย
ใส่แต่แอปเปิ้ลเหรอเบียร์
ใช่แอปเปิลกุ้งสด
สับตะไคร้ใบมะกรูด
ปลาหมึกกับไข่เค็มแดง
โอ้ยเดี๋ยวก่อนดูไข่เค็มแดงกับไข่แดงเค็มอีนี่
เออ เอาลูกค้าพาพูด
อ๋อจ้ะงงแล้วตายโห้งแล้ว
ตังค์มาซื้อน้ำปลาก่อนยังปุ๊บ
เบียร์อันนี้ต้องให้ด้วยไหม
ค่ะเจ้ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ปลาทู
เจ๊ไปซื้อน้ำปลานะ
เออ
สวัสดีครับเชิญครับ
นี่ถ้าลูกค้ายังยืนไม่เป็นระเบียบจะร้องไห้แล้วนะ ลูกค้าค่ะกรุณาต่อแถวค่ะไม่ไหวเร็วค่ะ
ลอยลอยใครดังวะ
ไข่แดง
เมื่อกี้ยังไม่ได้เหรอครับ ได้ไปแล้ว
อันนี้ยำแอปเปิลเขียวกุ้งสดนะ อร่อยนะ กินแล้วสุขภาพดีนะ ดูดีมีสกุลค่ะ
ของพี่เพิ่มสาหร่ายด้วยนะ
แอปเปิลเขียวกุ้งสด
ใช่ค่ะ
สวัสดี FC เจเบียร์นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพอดีเจเบียร์ไม่ว่างไม่ได้ตอบเม้นต์นะฮะ พิมพ์ก็มาก่อนครับจะดูย้อนหลังนะครับ
แล้วก็ยำไข่แดงหมึก
ไข่แดงหมึกใช่ไหม
สาหร่ายด้วย
ดีนะเมื่อวานไม่มารู้สึกว่าเขาจะขายหมดเร็ว
ใช่ ขอบคุณครับเจ๊ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะไว้ก่อนได้ค่ะ
ดูกันอยู่ที่ไหนบ้างนะฮะส่วนไหนของประเทศของโลกนี้นะฮะพิมพ์เข้ามาได้นะครับ
อ่า
อยู่ประเทศไหนเอ่ย
พิมพ์เข้ามาได้ค่ะ กด F ตามด้วยจังหวัดค่ะ เออ
<laughs>
กด F ตามด้วยจังหวัด
ใครใครอยู่ไกลสุดมีรางวัลนะฮะ
อ๋อเราอินเดีย
ได้กินยำหนึ่งถุงฟรียำปลาแซลมอน
พี่โจเลี้ยงค่ะ
ได้เลย
เออ ได้เลยวะ
ใครอยู่ไกลที่สุดนะฮะ ไกลที่สุดในในโลกนะฮะ
ให้นั่ง ให้นั่งรถนี้นี่แหละค่ะ รถลำปางอะ สายตาสั้นหมดแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะไว้ก่อนได้จ้า
อันนี้ยำอะไรครับผม
ไม่แวะซื้อแวะชมความสวยเขาไหมคะมาได้ค่ะ
ปลาหมึก ปลาหมึกกับ
ไข่แดง
ไข่แดงนะฮะ
หมึกไข่แดงเค็มค่ะ
หมึกไข่แดงเค็มนะ อันนี้ปลาแซลมอนไม่ใช่ปลาแซลมอนธรรมดานะฮะมันเป็น
เป็นปลาแซลมอนแมคโครค่ะ
ปลาแซลมอนที่ว่ายทวนน้ำขึ้นมาวางไข่นะฮะที่เกาะ
นอร์เวย์ค่ะเกาะพีพีค่ะ
ที่เกาะอัลบริเจียนนะฮะเนี่ยฮะเป็นปลาที่แข็งแรงที่สุดเจ๊เบลจะคัดออกมานะฮะ
ไม่คัดค่ะ
ไม่คัดเหรอ
บอกว่าตัวที่มันเบาๆหน่อยค่ะมันแพง ถ้าตัวมันหนักมากเจ๊เบียร์ก็เหงื่อออกตูดเหมือนกันนะคะ
อ่า
บอกเลย
ตัวที่มันแข็งแรงสีมันจะสีมันจะออกส้มๆนะ
ค่ะ
จะสวยนะ
เนื้อปลาแซลมอนที่ดีจะเป็นเนื้ออ่าปลาแซลมอนที่ไม่แพงมากค่ะ เพราะถ้าแพงมากก็ไม่กล้าซื้อค่ะ
อ๋อ ครับ นี่ฮะ
อันนี้พันแปดร้อยเลยกล้าซื้อค่ะ
ก็ อันนี้แล่เองกับมือนะ
และเองค่ะ เปิด YouTube เลยค่ะ
เปิด YouTube เลย
ใช่ค่ะ แต่พอเห็นช่อง SunitJo Travel หนูกดข้ามเลยค่ะ
กดข้ามไปเลยนะฮะตัว
หนูจะดูปลาแซลมอนอย่างเดียว
<laughs> กด
เต็มช่องไปหมดมั่งดัมมี่ Channel เต็มไปหมด
เต็มไปหมดเลยใช่ไหมมันโผล่ขึ้นมานะฮะ
โอ้ กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กกูอะไรเต็มไปหมด
ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะฮะในช่องนะครับ
ไม่รู้ว่าไม่เคยได้ดูเลยช่องไหนนะ
SunitJo Travel อ่ะพี่ พี่อ่า
ที่ตอนดึกๆมาเล่าเรื่องผีอะ
พี่ชินเน Channel อะไรนั่นนะครับ
อย่างนี้ไหมเจ๊เบียร์ว่า
ถามพี่โจ พี่รู้ไหมว่าหนูเป็นครั้งแรกในชีวิตที่หนูแล่ปลาแซลมอนเองนะ
อ๋อเหรอ ปกติใช้ใครแล่ครับ
พนักงานเขาแล่ให้ แต่ทีเนี้ยพนักหนูไปเขาจะปิดแล้วไงเขาปิดไอ้โซนโซนที่ทำแล้วอ่ะ
อ๋อ อืม
เขาก็ขอดเกล็ดให้เบียร์อย่างเดียว
อ๋อ พนักงานที่ห้าง
เขาบอกว่าพี่แล่ให้ไม่ได้นะเบียร์ก็เลยไม่เป็นไรค่ะหนูแล่เองเขาจะบอกเลยเดี๋ยวแล่ไลฟ์สดให้พี่เบียร์ให้พี่ดูด้วยเบียร์เลยนึกในใจกูแล่ไม่เป็นกูจะแล่ให้มึงดูยังไง
อืม อืม
เบียร์ก็เปิด YouTube เลยจ้ะเข้าไปดูในเนี้ยไออะไรกระบี่อะไรนะ
ก็มีมื้อหนึ่ง
เออ
อ่าไหนไหนไหนเวลาเวลาเขาจะทำขายนะก็มีการชั่งตวงนะ
เนี่ยค่ะ
นี่ครับ กี่ชิ้นนะฮะ ได้กี่ตันนะ
เนี่ยค่ะ ไม่บอกค่ะ
ประมาณเอานะ กี่ขีดเอ่ย นี่ประมาณนี้นะ ประมาณเกือบเกือบขีดนะฮะ
น้ำจงน้ำใจไม่เคยมีเลย มีสองแก้วจริงๆกูเห็นแล้ว
ไม่ซื้อฝากใช่ไหม
กูเห็นแล้วสองแก้วจริงๆเลยเนี่ยอยากกินมะม่วงปั่นแบบเนี้ยพี่หมีเคยมีบ้างไหมถามน้องกินบ้างไหม
เอาไหมเจ๊เอาไหม เดี๋ยวนะมี ไปได้ อีกรอบไหมอีกรอบนึง ไปซื้อกันแหละ
โอ้กูเห็นแล้ว ยอดติดตาม อืม
เออแก้วเดียวก็ไม่ให้อะ
เห็นแล้ว
ตอนสิบบาท
พี่โจส่งในร้านมาก็ได้ค่ะ ถามลูกค้าลูกค้าว่ากินดีไหมคะกินได้ไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรครับอ๋อ นี่ครับบรรยากาศภายในร้านนะ โอ้ คนอยู่เยอะนะฮะ
ถามได้ค่ะ เข้าได้ค่ะพี่ยันหญิงอยากไม่มีค่ะพี่โจ
ไม่ได้ไม่ติดติดยันเอาไว้ใช่ไหม ไม่มียันนะเนี่ยบรรยากาศภายในร้านนั่งทานแบบนี้นะฮะ นี่ครับ เอ้ย มาจากไหนกันบ้างเอ่ย มาจากไหนกัน กินหมดแล้วนะ เกลี้ยงหมดแล้วนะฮะ เหลืออยู่ประมาณเออโต๊ะนี้นะยังทานอยู่นะฮะทางโน้นนะครับ
เอาน้ำมะม่วงปั่น
อันนี้หม้ออะไรต้มยำ
อันเป็นหม้อต้มน้ำ ขอแตงโมพี่นี่แก้วนึง เออแตงโมด้วย แตงโมแตงโมแตงโมน่ะ อืม
อันนี้ไม่ใช่แมงวันนะฮะเดี๋ยวดราม่านะครับผึ้งผึ้งนี่มันจะมาตอมไอ้พวกผลไม้
พึ่งจะพึ่งจะพึ่ง พึ่งกลายเป็นแมงวัน
ผึ้งกลายเป็นแมลงวันนะฮะ เมนูเขาชัดเจนนะเดี๋ยวนี้นะฮะนี่ครับร้านเจ๊เบียร์คนละยำนะฮะเปิดสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะฮะสิบเอ็ดถึงยี่สิบอะด้านนี้เป็นไงบ้างฮะพี่ครับเมาค้างมาครับพี่
ครับ ไม่ค้างครับ
เอาค่ะ
ไม่ค้างนะฮะวันนี้ใส่เสื้อเหมือนกันนะสีเดียวกันเลยเขามีขนมหวานด้วยนะ
อ่าร้อยยี่สิบครับ นี่ครับ
จะกลับมาอีกเพราะเจ๊เบียร์อยู่หาเจ๊เบียร์จนเจอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อืม
มาจากภูเก็ตเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่
ลูกค้าขับมอเตอร์ไซค์มาจากภูเก็ตนี่ ยานอวกาศนี่
ไม่จริง ๆ แล้วมาจากไปไปพ้นไปสตูลแล้วก็จับจากสตูลมานี่อีก
อืม อืม
แล้วก็มาจะไปภูเก็ตต่อ
ยอมในความพยายามของลูกค้าจริงๆเนี่ย
ไม่แย่ไม่แย่หรอกเขาหลงทาง
ตายแล้วกูหลงดีใจ
เบียร์น้ำอะไรนะมะม่วง ตั้งไม่ตั้งใจหลงอ่ะ
แบบนี้แหละ มะม่วงกล้วย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ตั้งใจหลงตั้งใจหลงจริง
ขอบคุณมาก ๆ เลยลูกค้า
ตอนแรกตอนแรกที่อยากที่ที่เจ๊เบียร์ไปติดเอ่อตรงไปตรงนู้นนะที่ทาราอะไร
ค่ะ
กะว่าจะมาตั้งแต่ตรงนู้นแล้วแต่
แต่นั้นมันลำบากหน่อยนะ
หาเวลาหาเวลาไม่ได้ที
พอดีเลยเป๊ะมาก
อันนี้แบบมาฉลองร้านใหม่เลย
อืม ไอปลาในเนื้อมันจะมันๆเนาะ
ใช่เนื้อแต่มันเออมันจะมีเนี่ยเยอะเขาเรียกว่าอะไรวะ
สบายลูซิน่าเนาะ
พี่โจนี่เห็นแล้วเป็นคนที่ไม่พ้นในเรื่อง 18 บวก
ไม่มีค่ะไม่มี ได้ ไปเลยเบียร์
ทุกคนเกลียดผมพี่โจมากแล้วเกลียดแบบแสกกลางมั่งเบี่ยงข้างมั่วไปหมด
อยากให้เจ๊เบียร์ไปขายภูเก็ต ด้วยอยากให้ไปแบบ
อ๋อ นี่ไง ยำแซลมอนเป็นอย่างนี้นี่เอง เวลาเขาขายขายเป็นจานอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
อ๋อ เสิร์ฟเสิร์ฟจานแบบนี้ จานเท่าไหร่ครับเนี่ย
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทแซลมอนกุ้งสด
จานใหญ่นะ
แซลมอนกุ้งสด ไม่กินแค่คำเดียวกิน
จานใหญ่ครับ
กินทั้งหมดทีเดียวไปเลย
อือหือ
ฮะไม่ไหวเหรอ
อร่อยครับก็กินเรื่อย
พ่อค้าขนมหวานนะ น้องเจน้องเจครับ
จริง
นี่ทำเองกับมือนะฮะ
ๆครับ
โอ้ยนี่ครับ น่ากินมาก
ที่บ้านยังไม่มีตังค์ลงเครื่องเลยพี่
จริงเหรอ โอ้ นี่ของเขานี่ขึ้นชื่อเลยไอเนี่ย
ครับ
ข้าวมะม่วงนะข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะ
ครับ
น่ากินนะ
เหลือแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจานครับหมดแล้ว
หรือเป็นจาน
ครับ
เอาแสดงว่าลูกละจานเหรอ
ครับลูกละจาน
ลูกละจานเลย
ถ้าเป็นครึ่งลูกอย่างนี้หกสิบบาท ถ้าเป็นทั้งลูกจานละร้อยยี่ก็เท่ากันแต่ว่าปริมาณข้าวเหนียวจะเยอะกว่า
อ๋อข้าวเหนียว
แต่ว่าลูกใหญ่จะขายเป็นจานจานใหญ่อย่างเดียว ลูกเล็กอย่างนี้ครับหกสิบบาท
หกสิบบาท
ก็คือว่าฝาละหกสิบ
พอพอมือหนึ่งอืม
แต่ถ้าลูกใหญ่อย่างเงี้ยครับ
มามา
อันนี้ก็หกสิบเหรอเอาร้อยยี่เอาไม่เท่ากันนะ
ร้อยยี่
ถ้า
มันคือไซส์มะม่วง
เอานี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้ก็คือขายเศษเซ็ตใหญ่จะไม่ปล่อยเซตเล็ก
อ๋อชุดใหญ่
อันนี้คือฝาเดียวขายเซตเล็ก
มาตาตาตา
อืม
ตามาตามาตาบินดี
สวัสดีค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ
ไหนเธอ
วันเดี๋ยวมาดู
ที่หลังนะนั่งรถทัวร์มาที่ร้านเลยนะ
อ๋อ
อยู่ไหนอยู่ไหนจะบอก
กินข้าวยังจุดเจ
ไปบอกให้หมดเลย เย้เย้สวัสดีค่ะ
หอยนางรมค่ะอ๋อ
สั่งได้เลยครับ สั่งไว้ก่อนก็ได้
สั่งได้เลยยังเอาหอยแครงค่ะ
สั่งได้เลยฮะ หอยแครง
หอยแครงนะคะได้เลยค่ะลูกค้าค่ะ
ยำหอยแครง
หอยแครงเอ่ออะไรนะ
ร้านได้เผ็ดได้นะคะ
เผ็ดวันนั้นสั่งอะไรเนาะคือ
มันจะส่ง
ไก่ยอ มีปูม้า
หอยแครง แซ่บเหมือนเดิมแต่เผ็ดน้อย
เพิ่มเติมคือเผ็ดน้อยนะคะ
ค่ะ แล้วก็เพิ่มข้าวโพดปลานี้เดี๋ยวพอวันนั้นส่งถุงเหลือจะได้
ปลาร้าได้ไหมคะ ได้เนาะ
ได้จ้ะ แล้วก็อีกถุงนึงเป็นปลาหมึกนะคะ
ใช่ไหมไม่เอาตอนนะ
ได้ค่ะลูกค้า
เหมือนกัน
นี
มันน้ำมะม่วงแก้วแค่นี้เอ่งอะ
เดี๋ยวมีชานอน
ของพี่โจไมแก้วใหญ่
เอ้ย มันไม่เหมือนกัน สี่สิบบาท งบน้อยฮะ
อุ๊ยอร่อย เก็บตังค์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะไว้ก่อนได้จ้า
เอ้าเขาใส่ถุงเหรอ
กินอะไร
ลูกค้าใส่ถุงเหรอ
ใส่ถุงพี่โจไม่ใส่ถุง
อืม
เอาเหรอ
ส่วนใหญ่ไม่ได้ไง
เอาเหรอ
หาไม่ได้
เก่งสั่งเค้ก
ก็เลยใส่ทำไมล่ะ
เดี๋ยวยังไม่เสร็จเขาทำอยู่ชิมอะไร
ปลาหมึก หมึกลวก โอ้เขามีเตาพิเศษนะ เตาเตาไฟฟ้าเป็นแบน
ใช่ค่ะไม่ต้องมานั่งจ่อไฟอยู่ไง
ไม่ต้องก่อไฟตอนเช้า
ไม่ต้องมานั่งเปลืองโก้งเปลืองแก๊สอยู่เปลืองค่าไฟทีเดียวไปเลย
ๆอ๋อ
จ่ายค่าไฟทีเดียวไปเลยค่าไฟเดือนนี้ก็จะรอดไปหกพันกว่าบาท
ปวด จริงเหรอ
ไม่รู้จะอย่าพูดสิ
ไม่ถึงหรอกมั้ง
อืม
ต่อไปยำอะไรครับ
ยำปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึก
คารามาริ
ไอ้ขาวๆนี่ไม่ใช่ผงชูรสนะฮะมันเป็นน้ำตาลนะฮะ
มันเป็นอ่าน้ำตาลค่ะ น้ำตาลกรวด
น้ำตาลเกลือ
ร้อยเจ็ดสิบ
เดี๋ยวจะหาว่าเราอร่อยที่ผงชูรสนะไม่ใช่นะฮะ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นแหละค่ะ
เอ้ยจริงๆผมว่าใช่นะแต่ซูมดูก่อนนี่ใช่ไหม
มันเจ็บตอนซูมนี่แหละ
โอ้ยใช่ครับใช่ครับ ก็ทุกร้านก็เขาก็จะใส่กันนะ
ใช้ทั้งนั้นแหละ
อืม
เอาเถอะ
บางทีก็ไปแอบอยู่ในอ่า น้ำมะนาวมั่งน้ำอะไรมั่ง
บางทีอะน้ำบางทีผงชูรสอยู่ในรูปแบบอยู่ในโหลปลาร้าอยู่ในเหยือกน้ำปลา
อ๋อ อันนี้คือเรื่องจริงเหรอครับ
จริงค่ะ
อ๋อ ที่ว่าไม่ชูรสไม่ชูรสนั่นเหรอ
เคยทำมาหมด
อ๋อ ร้านนี้ปลอดผงชูรสอะไรเงี้ย
อืมหนูใส่เต็มที่ค่ะ
อ๋อ
ที่นี่ไม่เน้นตอแหลค่ะใส่เลยค่ะ
หัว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 ไม่ร้านอ่ะ
ขนาดหมอขนาดพยาบาลยังขอสองช้อนเลย
นั่นเหรอ
อืม
อ๋อ นะครับ เรื่องจริงนะเรื่องจริง
เวลาอยู่กับคนไข้อยากกินนะผงชูรส
เกี่ยวกับวัน
เออเจ๊เจ๊หนูขอสองช้อนนะหนูเก็บกด จัดให้ค่ะเจ๊จัดให้ค่ะแบบฟู่เลยจ้าสวัสดีค่ะลูกค้าแวะก่อนได้จ้าก่อนเข้าหยุดก่อนค่ะสั่งค่ะ
จัดให้นะ
ลูกค้ากระดาษใบนี้มันสำคัญมาก การที่ลูกค้ายืนแวะลูกค้าต้องดูก่อนว่าวันนี้เขามีอะไรขายบ้าง วันนี้เราไม่มีแมงกะพรุนและวันนี้เราไม่มีหอยนางรมที่เหลือสั่งเลยค่ะ อย่ายืนอยู่เฉยๆสั่งค่ะ เริ่ม
ตอนนี้คิวว่างอยู่ครับ สั่งได้เลย
ลูกค้าบอกอีดอกมันจะตบกูเลย เอายังเดินเข้าไปอีก ลูกค้าไม่ดูข้างนอกก่อนเหรอคะว่ามีอะไรบ้าง
ไม่ใช่ ไม่เขาคนนี้เขาจะสั่งให้เขามาด้วยกัน
ดูก่อนค่ะแซลมอนอร่อยมากค่ะ
อ้าวเขาดูไลฟ์สดช่องไหนเขานั่นน่ะ
ลูกค้าบอกโหดมาก ลูกค้าอยู่
ครับ
ยำแซลมอน
ขอบคุณมากค่ะลูกค้า
เขาต้มแก้วเก็บน้ำพริกอร่อย
เมื่อคืนไปนั่งไปกินที่ไหนกันมาบ้างเมื่อคืนไม่เมา
ไม่ได้ไป
พี่หมีเมื่อคืนพี่เจบอกไม่เมา
ไม่ได้ไปไหน
อะไรนะพี่ข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ อ๋อ ไม่ต้องครับไม่เสียไว้อยู่ทุกคิวเลย
อร่อยอร่อย
ดีค่ะ
แช่เย็นนะครับ
ไก่ยอกุ้งยอหมูนะคะ
เอ่อยี่สิบสามสิบห้าสิบบาทครับ
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
ค่ะได้นะสวัสดีค่ะ
ลาได้เผ็ดได้ทุกอันนะคะ มากเผ็ดเผ็ดไม่มากลาได้ทุกอัน
ลูกค้าแต่ก็ยำยำมันจะมีรสชาติจัดนิดนึง ลูกค้าครับมาแล้ว กรุณาเลือกตั้งด้วยค่ะ การในสิ่งที่อยากกินค่ะ
จ๊อบโต๊ะอะไรจ๊อบทีมโต๊ะอะไร
วันนี้นะคะจะไม่มีหอยนางรมนะคะ แล้วก็จะไม่มีแมงกะพรุนนะคะ วันนี้แซลมอนค่ะ อร่อยมากค่ะลูกค้ากระปุกแรก 100 บาทนะคะกระปุกต่อไป 200 บาทค่ะ
เอ้าทำไมแพงขึ้นนะครับ
สองกระปุก 200 ค่ะ
ถูกต้องก็ราคานั่นแหละ
แซลมอนหนึ่ง
ก็ราคาเดิม
แซลมอนลาได้
แซลมอนร้านได้
กินไหนเจ๊
กินนี่
กินนี่เนาะ
ขายบนตั๋วเครื่องบินไงของเรือเนาะเหมือนกับว่าคนเหลือที่นั่งน้อยก็คือตั๋วเริ่มแพงขึ้น
ตั๋วแพงขึ้นแพงขึ้น
ตอนนี้เยอะแปดสิบแปดสิบแปดสิบพอเริ่มลดลงร้อยร้อยร้อยพอสักพักร้อยยี่แล้วแต่มัน
อ๋อ อ่า
ราคาเท่าเดิมนี่
พอเหลือสามคนสุดท้ายก็คือสองร้อย
เพราะว่าราคามันมันอยู่ในนี้แล้วไง
เป็นระบบสุ่ม
แล้วแต่อารมณ์ค่ะ วันนี้ทะเลาะกับผัวปูม้าร้อยห้าสิบค่ะ
ระบบแรนดอม อ่า
เออลมณ์ไม่ดี
แบบนี้เท่าไหร่ร้อยหนึ่งเหรอ
ทานนี่นะคะ
ร้อยเดียว
แซลมอนร้อยหนึ่งครับ
ปูม้าหอยนะคะ
ยี่เนี่ยหมวงเนี่ยเรียนมีนะครับ
สุกทั้งคู่เลยนะคะ
แซลมอน
ลาได้เผ็ดได้ เผ็ดน้อยลาได้นะคะ
อ๋อเสิร์ฟแบบนี้เลยนะ
เนี่ยจะอย่างนี้เลย
ไหนๆๆขอถ่ายรูปหน่อยครับ
แซลมอนอร่อย
สวยครับ
พี่โจช่วยเสิร์ฟด้วยค่ะ
โต๊ะไหนฮะ
โต๊ะหกค่ะพี่โจ
เอามา โต๊ะหกนะครับ
โต๊ะหกค่ะพี่โจ
ม้าแคนเบียร์ค่ะ
เป็นวิธีหลอกล่อให้พี่โจเข้าไปในร้านเนี่ยที่ได้เลย
อาเจโต๊ะหก
โต๊ะหกครับ
ต่อไปอะไรเอ่ย ปูม้านะฮะ
ม้าแคง
ม้าแข่ง ปูม้านี่เป็นปูม้าที่เขาคัดพิเศษนะฮะ อันนี้ไม่ได้ว่ายทวนน้ำนะ มันจะ
ถ้าทุกคนในนี้ยังทะเลาะกันเบียร์จะปิดไลฟ์สดนะคะแล้วจะไม่ให้ดูแล้วนะคะ
อยู่ในน้ำลึก
บอกเลยถามว่าเบียร์เครียดไหม no ค่ะขายได้ค่ะ แต่ถ้าข้างในยังทะเลาะกันอยู่ จะกดปุ่มเสร็จสิ้นทันทีนะคะ
แล้วเดี๋ยวแกล้งแบตหมดก่อน
ทุกคนนะคะล้างเม้นกดหัวใจรัวๆเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวแกล้งแบตหมดไม่เป็นไร
ผีเปรตผีโป่งผีป่าผีไม่มาหมาไม่หอนปล่อยให้มันเม้นไปค่ะปล่อยไปค่ะ เราตอนนี้เราขายยำค่ะจบ
อะมีทะเลาะกันด้วยเหรอ
มีค่ะ แย่งชิงสูตรปูม้ากันค่ะ
อ๋อ ดูว่าสนุกสนานนะครับอย่าอย่าซีเรียสนะฮะ
ไม่ค่ะช่วงนี้เทศบาลยิงลูกดอกผิดพลาดไม่โดนค่ะหมาบ้าวิ่งให้มั่วไปหมด
ดูเพื่อความบันเทิงนะ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ
นะคะ
ห้องน้ำอยู่ครับที่ข้างหลังครับใส่ใส่จานโอ้นี่สองอีกสามอัน
อืมอันนี้น่ากิน สูตรปลาร้า
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
สูตรปลาร้ารสเด็ด เจ๊เบียร์ยำอินเตอร์
คนละยำเหมือนเดิมค่ะ ไม่อินตรงอินเตอร์แล้วค่ะ
คนละยำ แล้วตอนนั้นผมก็งงกับคุณ
มันเปลี่ยนไม่ได้อะ
<laughs> เจ๊เบียร์คนละยำ
หนูจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ได้พี่โจ
มันจำเราได้ไงเฟซอะ
โอ้ มันจับเราได้
จำได้ดิ มันจำแบบโปรไฟล์คุณได้
ไปก่อน
โอเค แครอท
ต่อไปอะไรจ๊ะ
ต่อไปเป็นกุ้งหมึกลวกค่ะ
กุ้งหมึกลวกนะคะ
กุ้งหมึกลวก อื้อหืออื้อ
อุ้ยอุ้ย
หนวดหลุด
อะแบบอร่อยหรือไม่อร่อยคะ
แบบอร่อยสิเอาแบบอร่อยนะ
เผ็ดไม่มากนะคะ
ครับผม สวัสดีค่ะแวะก่อนได้จ้า
เผ็ดไม่มาก พริกพริกเขาแดงแดงนะพริก สูตรลับเฉพาะ
ใช่ค่ะ
พริกปั่น
อีกสอง
อืมไก่แล้วน้ำหยดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าขอโทษนะคะขอโทษจริง ขอโทษจริงลูกค้าเบนไม่ได้ตั้งใจค่ะ
อู้ทำชุดให้พี่อันหนึ่งไม่เอาผักชีกับแครอทกลับบ้าน
อันนี้กินนี่ใช่ไหม
กินนี่เดียวกุ้งหมึกยอ ลวก
กุ้งหมึกยอ
กุ้งหมึกไก่ยอ
กุ้งหมึกไก่ยอลวก
เผ็ดกลางพอ
กุ้งหมึกไก่ยอลวกอ่าหัวใจรัวๆมาเต็มเลยครับ โอ้ ขอบคุณครับ หัวใจรัวๆเต็มเลย
มันเลยจุดในที่ว่าเบนจะมานั่งดราม่ากับคอมเมนต์แล้ว เพราะมันเลยมาแล้วมันมันผ่านมาเยอะแล้ว
อืม ครับ
มีแต่
ไม่มี
พวกแบบหมาเห่าลูกดอกแค่นั้นแหละ
อืม
ทาน
ร้อยเจ็ดสิบ
เขาทำมาหากินกันหมดแล้ววันๆบางคนนี่ตั้งนาฬิกาปลุกมาเพื่อเสือกเลยนะแปดโมงเช้าโอ๊ยได้เวลาเสือกแล้วล้างหน้าล้างตาเข้ามาในจอแห่อย่างเงี้ยเฮ้ยได้เวลาเสือกแล้วอีดอกทำงานงานหลวงไม่ให้ขาดงานละเนี่ยอีงานไอ้บริจาคเนี่ยทำดีดี งานไปสายแต่เวลาหน้าตั้งนาฬิกาปลุกเรื่องเสือกชาวบ้านนี่นะแปดโมงเป๊ะเลย
จริงเหรอ
กลับบ้านจ้า
จริงเวลาทำงานนี่อีดอกสายประจำตอกบัตรไม่ทัน
ปูม้าสุกบวกหอยแครง
อืม
เวลาเสือกนี่นะโอ้โหแต่เจ็ดโมงครึ่งนะ
เผ็ดน้อย ปูม้า หอยแครงยอ
อือฮึ
เผ็ดน้อย
ครับผม
ลาได้
ปูม้าหอยแครงไก่ยอร้าได้
อันนี้ลวกแล้วที่รัก เอาอีกเหรอถ้าทีนี้มันจะหดจะไม่เหลืออะไรเลยนะ ได้ใช่ไหม
มันมันสุกนะ
อ่าไม่เป็นไร ให้สุก
โอเคได้
อ๋อเขาชอบสุก
พี่บอกก่อนไงลูกที่นี่จะเหลือแต่เปลือกเปล่า
อะพอแล้วพอแล้วเยอะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค
จริง มันจะเหลือแค่เปลือกนะลูกค้าจ๋าจะบอกเลย
ปากไม่ปากทำไมอะเนื้อตกในหม้อ
ลูกค้าเขาให้ลวกอีกไง
ลวกลวก
ว่าเขียน
ทานสุกได้ทานดิบได้นะฮะ ร้านเจเบียร์
พี่คะเพิ่มเพิ่มอีก
จ๋าจ๊ะ ได้ครับผมไม่ต้องเพิ่มค่ะเดี๋ยวแถมให้คิดตังค์ไม่ถูกเพิ่มเพิ่มเนี่ย
เพิ่มสองโล
อืมไม่ไหวมาก
เขาสามอย่างนะม้าหอยยอ
วันนี้ไม่พิเศษแกงเหรอ พิเศษนี่
ไม่ได้พิเศษอันนี้แถมให้ไปเลย
น้อยนะ
อุ้ยน้อยก็น้อยสิ เนี่ยแบบอยู่
เอาไปแซ่บปากเปิดพอแซ่บปากอ้า
จะอยู่กับไลฟ์เมื่อกี้
ไม่ค่ะไม่ไม่อยู่แล้วค่ะเบียร์ไม่เลยจุดนั้นมาแล้วค่ะ
อะไร
ชีวิตของเรามีอะไรบ้างคะ
สวัสดีครับสวัสดี
ถึงเวลางานเราขายของถึงเวลาร้านหยุดเราเที่ยวนั่นคือเรื่องของเรา ใครจะตามมาเสือกก็เรื่องของเขาสิ
อืม
ถ้าเขาเน็ต
ปลาร้าด้วย
ถ้าเขาเน็ตไวก็เรื่องของเขา
ร้าด้วย
เน็ตช้าก็เสือกไม่ทันนะจ๊ะบอกแค่นั้นแหละ
ร้าได้ร้าได้
เอาอะไรอีกไหม
เอาแล้ว
ไม่
ไม่กินที่ร้าน
ไม่
ไปที่ไหน เอากุ้งสดนะคะหมึกค่ะ ได้เลย
ผม ต่อไปหมึกยอกลับบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวเองโกหกเบียร์เพิ่ม
เพิ่มเพิ่ม
อ่าฮะหมึกยอ
ลาได้นิดนึง
อ่าฮะ
สองร้อยค่ะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดกลาง
อ่าฮะ
ไข่แคงไม่ได้กินนะคะ
อ่าฮะ
สองลูกสี่สิบบาทนะครับ
หมึกยอสวัสดีค่ะลูกค้าจ๋า
สวัสดีครับ
ด่าอีกค่ะลูกค้าเข้าเรื่อยๆด่าเลยค่ะ
เจต้องขอบคุณที่
คุณลูกค้าค่ะมันมีใบ
อ้าววันนี้เจ๊ไม่จกชิมเหรอคะ แล้วแต่โอกาสค่ะ บางทีกินร่วมกับลูกค้าเลยค่ะลูกค้ายำอะไรดีคะลูกค้าเชิญหน้าร้านก่อนนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ขนมหวานมีข้าวเหนียวทุเรียนครับข้าวเหนียวม่วงครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้หอยนางรมกับแมงกะพรุนไม่มีนะ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel นะครับ ร้านเจ๊เบียร์คนละยำ ซอยมหาราชยี่สิบสองฮะซอยสิบสองนะฮะกระบี่ครับ。